ครับทุกคนครับวันนี้มาแกงขี้เหล็กด้วยครับพี่น้องเด้อ อันนี้ต้มขี้เหล็กก่อนครับผมโอ้ย ไอ้จนตวนเราจะต้มสักสองน้ำนะครับ เทน้ำทิมต้มอีกแล้วก็เทน้ำทิมก็ได้ครับผม ก็จะได้ขี้เหล็กที่จืดแล้วนะครับบ่ขม ต้มเทคนิคง่ายๆนะครับคือใช้ เตาถ่านนะครับผม เพราะว่าแก๊สมันเปลืองนะครับผม เตาถ่านนี่มันจะความร้อนสม่ำเสมอ สิได้การนะครับไป เดี๋ยวผมไปขันยานางกันก่อนครับผมพี่น้อง ครับพี่น้องยานางก็คือ ส่วนสำคัญในการแกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้แกงวายแกงเปอะนะครับ ขาดบ่ได้นะครับเป็นสมุนไพรเป็นยาเย็นนะครับ ขันเอาน้ำมันได้ครับเนาะ บางคนเขาจะก็ตำใส่ข้าวเบื่อครับ หั่นหั่นตำใส่ข้าวเบื่อได้คือกันครับผม อันนี้คุณอ๋อเพิ่นว่าให้ผมขัน ก็เลยกระสิขันนะครับ ก็ฉีกๆนี่นะครับ เทคนิคก็เอาน้ำใส่ก่อนเนาะ เอาไปเฮ็ดน้ำแกง กินตำใส่ข้าวเบื่อก็ได้ครับ มันหาสิมีกากจักหน่อยสิเป็นกากจักหน่อย ส่วนผสมของเฮาก็ได้มาแล้วครับ เป็นหนังวัวครับพี่น้องเสียมาแกงใส่ครับ เดี๋ยวซับเป็นชิ้นเล็กน้อย ซื้อมาจากตลาดน้องสังครับ ถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบ อ่ะบะท่านละคันก็เขียวแล้วครับน้ำ
น้ำเขียวกี่โมง
สามสีเขียวคลอโรฟิลออกมาแล้ว ยานางก็มีสองชนิดเลยพี่น้องเด้อ ยานางแดงดอกแดงๆยานางแดงมันกินบ่เป็นครับ เป็นสมุนไพรที่เขาเจ้าไปเห็นอย่างนี้ นี่เป็นยานางที่ ใช้ทำอาหารครับ
โอ้
เอาจนมันเหลือเป็นสากๆนะครับพี่น้อง แต่ทางบ้านผมเพิ่นบ่ได้ใส่เด้อครับ แกงขี้เหล็กใส่ยานาง อันนี้บ้านเมียครับเพิ่นใส่ บ้านผมส่วนมากก็ใส่แต่แกงหน่อไม้ แกงเปอะ ยายมาแล้ววะ บ่แม่นเนาะรถไกลพุ่น ยายไปใส่หนอยาย ไปงานบ่งานแจกข้าวบ่ ใส่เกลือด้วยไหมนี่ สิบ่ได้แกงใส่หนังเข้มครับนี่หนังเข้มก็มีอยู่ดอกครับแต่ว่า เพิ่นสิเอาใส่หนังวัวต้มนะครับ จริงๆเขาเอาไปกรองเอาก็ได้ครับแต่ว่า อยากให้มันเป็นรสชาติธรรมชาตินะ มันมีเศษมีหยังนำเนี่ย โอเคครับได้แล้วพี่น้อง ประมาณนี้ครับ น้ำขี้เหล็ก โอ้ยไม่ใช่ที่ขออภัยน้ำยานางครับน้ำยานางเอาไปแกงขี้เหล็ก โอเคครับขั้นตอนต่อไปกับแกงขี้เหล็กครับเดี๋ยวคุณออมจะเป็นคนแกงครับผม ได้แล้วครับ ส่วนผสมสำคัญ
พอแล้วนะ
แกงอยู่ข้างนอกหรือข้างใน
นี่ไปแกะข้างในทางร้อนถึงข้าว
อืม เอาละครับรอเพิ่นมาแกงครับพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามตอนแกงครับตอนนี้ขี้เหล็กมาแล้วครับต้มสองน้ำเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปคุณอ้อก็จะ
หนึ่งข้าว
หนึ่งเข่า <laughs> เอาขี้เหล็กที่ต้มมาแล้วโขลกครับให้มันละเอียดเนาะแต่ภาคกลางเพิ่นแกงเป็นใบครับเป็นบ่ได้โขลกเป็นหยัง โอเคครับก็รอชมครับผมตอนต่อไป ตำข้าวเบื่อ ตำสกายก็ขี้เหล็กบ่
แม่น
โอ้สูตรนี้ตำสกายขี้เหล็ก บ้านผมสิตำข้าวเบื่อใส่บักพริก ใส่ยานาง
ใส่บักพริกใส่อะไรไป
ครับ ต้องโขลกด้วยกันใส่พริกใส่เกลือเนาะ เป็นเครื่องแกง นี่ครับ ขี้เหล็กของเราก็อยู่หน้าบ้านครับปลอดสารพิษ เต็มๆเลยครับได้มาแล้ว โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม ระหว่างนี้ผมก็จะไปหั่น หนังวัวให้ครับผม หั่นหนังวัวให้เพื่อนก่อน เสียงว่า โอ้นี่ครับหนังวัว
ได้ขี้เหล็ก
เนื้อขี้เหล็กน้ำมันดิ เอาชิ้นพอคำเนาะครับเนาะ หนังวัวเนี่ยเอาชิ้นพอคำมีไข่มดแดงก็ใส่ไข่มดแดงลงไปน้ำอีกก็ไข่ครับ แซ่บปันยัง ตีนงัวก็ได้ครับ หนังงัวก็ได้หนังเข้มก็ได้ ปลาขี้หมูก็ได้ครับผม แซ่บเบิด เดี๋ยวเห็ดเป็นชิ้นพอดีคำก่อน ชิ้นใหญ่โพด เมื่อก่อนเฮ็ดกินบ่เป็นสมัยโบราณหนังงัวเนี่ยเอาไปเฮ็ดตะกอง ของเพื่อน สมัยคู่มือนี่รถ หนังกับเฮ็ดกินเป็นครับ บ่เหลือหยังเลยบัดนี้ งัวเบิดโตเหลือแต่กระดูกที่กินบ่ได้ กับเขามัน ชิ้นส่วนที่เป็นกระดูก หนังมันเขาก็เอามาเฮ็ดได้เบิดทุกมื้อ วิวัฒนาการสูง มีดก็คมขึ้น
มาคีบอยู่กันมาคีบ
อืมคือฮ้อนแท้ บ่มีลมเลยวันนี้จริงๆเลย
พายุที่เข้า พายุใส่แบบ
จากบ้านเฮาบ่ตกจักเทื่อ รีบมาคราวเดียวไปละ
ใส่ร้ายเรียกให้โทษ
ได้แต่พริกแห้งบ่มื้อนี้
หืม
ได้แต่พริกแห้งแล้ว
เป็นยังนะ
มื้อนี้ไหม
เป็นยัง
ไปซื้อเออ
ได้ ไม่เป็นยัง
พริกสดครับเดี๋ยวในสวนนี่ละ อาชีพขายพวกนี้ดีนะพริกแห้งกระเทียมมัน มันบ่เสีย
บ้าหอมแดงมันขึ้นลาเด้อ
โดนๆจังสิเสีย พ่อว่าเอาหลายส่ำใด
พอแล้วมันจะมีแต่หนัง
ยำนี่ก็ว่าสิแซ่บมันเนาะ เห็นครับแท้ เอาชิ้นสุดท้าย มันจะกลายเป็นแกงหนังเลยสิ บ่ balance กันได้ที่ใส่หลายๆ เอาแถม ปึ๊บ อ่าโอเคไป ใส่ที่เขา ใส่นอกยางมันเอาไป
ตำแล้วนะคะ
อืมโขกใส่ลงกันเอาเบือน้ำ กลางเป็นใบได้กระเจ้าแกง บ่คือกันครับแต่สุดท้ายก็ออกมาก็กินได้คือกัน
ประกาศแกงใส่กะทิเลย
อืมกะทิเขาเจ้า เพราะอาหารไทยต้องใส่กะทิ อีสานนี่บ่ใส่กะทิใส่ปลาร้าอีสาน โอเคครับ